หมายจับใน ข้อหาก็ตามนี้แหละใช้บัตรอิเล็กทรอนิกส์
ผมไม่ใช้ยังไงครับ
เออเดี๋ยวอธิบายให้ฟัง
เออไม่เป็นไรฟังก่อน
ต้องไปคุยกับพนักงานสอบสวน และเบื้องต้นเนี่ยมันมีหมายค้นมาด้วย ครับเป็นหมายค้นของศาลอาญา ให้มาตรวจค้นเนี่ย เดี๋ยวเรานอนห้องไหนพาเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจค้นดู
อ่าบ้านบ้านเลขที่บ้านอะไร
สองสองเจ็ดสองนี่แหละ ถูกต้องไหม
นะ อ๋อเขาเนี่ย
ข้อหาก็ตามนี้แหละใช้บัตรอิเล็กทรอนิกส์
ไม่ใช้ยังไงครับ
เออเดี๋ยวอธิบายให้ฟัง
เออไม่เป็นไรฟังก่อน
ต้องไปคุยกับพนักงานสอบสวน และเบื้องต้นเนี่ยมันมีหมายค้นมาด้วย ครับเป็นหมายค้นของศาลอาญา ตรวจค้นเนี่ย เดี๋ยวเรานอนห้องไหนพาเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจค้นดู
อ่าบ้านบ้านเลขที่นี่บ้านอะไร
เออสองสองเจ็ดสองนี่แหละใช่ไหมถูกต้องไหมสองสองเจ็ดสอง
นะ อ๋อเขาเนี่ยเหรอ
ซอยหกเจ็ดอนุสาวรีย์บางเขนกรุงเทพ
อยู่กี่คนอ่ะ เอา
ไม่เป็นไรครับเตรียมตัวแล้ว
ก็นี่แหละนี่แหละคือเจ้าของเออคนไหนให้นำตรวจค้นเขาพักอยู่นี่ค้นตามที่พักของเขาเออ
นี่แหละ
มีหมายค้น
ได้มาหนุ่ม
ครับ
ได้มา
ไม่ได้ไปไหนมา เพิ่งกลับมาเรียนเบื้องต้น
เราไหมหมาย
เราไหมใช่เออ เดี๋ยวเบื้องต้นเนี่ยของเรา มีหมายจับนะหมายจับของศาลอาญากรุงเทพใต้ นายสุรพลตามชื่อเราไหม ข้อหาของเราเนี่ยร่วมกันใช้บัตรอิเล็กทรอนิกส์ของผู้อื่น คือเอาบัตรของคนอื่นไปชำระค่าแล้วก็ร่วมร่วมกันฉ้อโกงโดยแสดงตนเป็นบุคคลอื่นเบื้องต้นเนี่ยทำตรงนี้ก่อนแล้วรายละเอียดต่างๆยังไม่ทราบเดี๋ยวทราบ
ไปที่ไหน
อะไร
ไปที่ไหน
ครับที่ เออบ้านบ้านผู้รู้สองแสน
การ
นะ
เช้าเลย
เล่นเล่นอะไร